แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนสารพัดขี้ค่ะ <chuckles> ขี้โมโห ขี้รำคาญ ขี้หงุดหงิดอะไรสารพัด อย่างเช่น กับคนใกล้ตัวเนี่ยค่ะทำให้หงุดหงิดมากที่สุดเลย เหมือนอย่างพ่อบ้านเนี่ย บางทีเขาทำอะไรแล้ว เขา ทำไม่สำเร็จอะ อย่างเปิดฝา ที่ใส่ข้าวสารหุงข้าวเนี่ย เกือบทุกวันที่เขาใส่ เขาเปิด แล้วเขาก็ไม่ปิดฝานะ แต่ก่อนเนี่ยเราจะเป็นฟืนเป็นไฟใช่ไหม โมโหจนกระทั่งมี ถึงขั้นที่ว่าต่อปากต่อคำกัน แต่เดี๋ยวนี้เหรอ สบายค่ะ เดี๋ยวนี้อ๋อพอเห็นว่าเขาไม่ปิดเราก็ปิดเสียเราก็จบ พอเดี๋ยวนี้มันรู้สึกว่ามันสบาย สบายตัว สบายใจอย่างที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ ความสงบความผาสุก ภายในครอบครัวก็ตามมาค่ะ
เมื่อก่อนนี้นะคะทางบ้านเนี่ย เราจะเป็นคนที่อารมณ์สูงเอาแต่ใจตัวเองทำให้ทางบ้านนะคะ ครอบครัวทางบ้านก็จะแตกแยก ไม่มีความสุขนะคะเกิดจากเราเองอารมณ์สูงแต่หลังจากที่เราได้มาปฏิบัติธรรม ของท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะชีวิตของเราก็เปลี่ยนไปโดยการเรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆในการลดความโลภโกรธหลงนะคะมันในเมื่อถ้าเราสามารถที่จะลดละกิเลสตัวเองได้โดยการเรื่อง มันก็สามารถที่ทำให้เราเนี่ยลดความโลภโกรธหลงในชีวิตประจำวันนะคะเมื่อก่อนนี้บ้านเรา แทบจะทะเลาะวิวาทกันตลอดเวลาแต่หลังจากนี้นะคะ มันเป็นความที่ว่ามีความคิดที่แตกแยกแต่ว่า มีความสามัคคีกันมากขึ้นทางบ้านก็มีความผาสุกมากขึ้นค่ะ
เมื่อก่อนนะคะ เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง ขี้โมโห อะไรไม่ได้ดังใจก็บางทีก็จานบินนะคะ แต่เดี๋ยวนี้หลังจากที่ได้มาพบกับอาจารย์หมอแล้วก็ปฏิบัติ ตามที่อาจารย์ได้อบรมสั่งสอนแนะนำ ก็ทำให้ใจเราเย็นขึ้น ไม่คิดว่าเราจะต้องทำให้ได้ดังใจเรา แล้วก็ ระลึกว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นแหละ เวลาที่เรา มีอารมณ์โกรธขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะควบคุมอารมณ์เราได้
ชีวิตที่เปลี่ยนไปของเอหลังจากได้เจออาจารย์หมอเขียว ก็คือ ทำให้ จากเป็นคนแบบ ฟุ่มเฟือย อยากใช้อะไรก็อยากได้อะไรก็ซื้อ อยากกินอะไรก็กิน พอเจออาจารย์ทำให้เห็นประโยชน์ของ การเป็นคนพอเพียง แล้วก็ จากที่เคยตัวเองเคยทุกข์มาก ตอนนี้พอได้ฟังธรรมะจาก อาจารย์จากพี่ๆจิตอาสา ที่เขามาให้ความรู้เอ ทำให้เอแบบจากที่ ออกจากทุกข์เองไม่ได้ ก็ ออกจากทุกข์เองได้ในบางเรื่อง แล้วก็ ไม่เคยเห็นความสำคัญของการทำเกษตร ก็ตอนนี้ก็มาชอบทำเกษตร แล้วก็เห็นความสำคัญของอาหารด้วย